ครับคุณผู้ชมครับปัญหาเด็กแว้นป่วนเมืองนี่ยังมีไม่เลิกนะครับเกิดขึ้นแทบจะทุกคืนเลยนะครับเมื่อคืนนี้รวมตัวกันร้อยกว่าคันนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ไปประลองความเร็วครับแถวสนามบินสุวรรณภูมิเรียกว่าไม่เกรงกลัวคำสั่งของท่านนายกเลยนะครับมีการประกาศใช้มาตรา
ครับ
สี่สิบสี่ นี่ก็คือสั่งห้ามที่จะไปแข่งกันบนถนนแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับก็เป็นภาพนะครับที่ไปรวมตัวกันนะครับบนถนนสายสุวรรณภูมิสามหรือว่าถนนเลียบรันเวย์สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็อย่างภาพที่เห็นนะครับก็แข่งขันประลองความเร็วกันนี่แต่ละคันนี่ก็ขับเร็วมากๆแล้วก็เสียงนี่ดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดเลยฮะ
ครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นประชาชนนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ต้องหลบหลีกเพราะว่าแต่ละคนก็กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าขับกันที่เห็นเนี่ยเต็มทุกช่องทางการจราจรนะคะขับสวนเลนกันก็มานะคะขับย้อนสอนใช้ความเร็วสูงขับรถวนไปวนมาหลายรอบนะคะทีนี้หลายคนนะคะที่ใช้เส้นทางนี้ก็บอกว่าที่ไปดูยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่าจะร่วมกันกับการท่าแถลงข่าวเลยนะคะว่าจะเอาจริงเอาจังกับกลุ่มเด็กแว้นที่ออกมาใช้เส้นทางโดยรอบๆสนามบินที่มาวิ่งกันเนี่ยนะคะซิ่งประลองความเร็วกันแต่ปรากฏว่านัดออกมากันก็หลายครั้งยังไม่เห็นวี่แววของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
ครับก็เลยมีกระแสเรียกร้องออกมานะครับฝากไปยังเจ้าหน้าที่ให้เอาจริงเอาจังกับบริเวณของสนามบินสุวรรณภูมิครับคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าพอกลุ่มเด็กแว้นออกมาประลองความเร็วแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับสายตานักท่องเที่ยวรวมถึงจะเป็นอุบัติเหตุให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่านไปมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเกิดขึ้นในขณะที่มาตรา สี่สิบสี่ ยังคงบังคับใช้นะครับก่อนหน้านี้ท่านนายกก็ออกมาใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อขจัดปัญหานี้เพราะว่านโยบายล่าสุดก็คือจะไปยึดรถโดยเจ้าหน้าที่นะครับและหากเด็กเหล่านี้ออกมาประพฤติผิดซ้ำอีกผู้ปกครองก็ต้องได้รับโทษด้วยนะครับเบื้องต้นก็คาดโทษกันคุกน่าจะต่ำกว่าสามเดือนหรือว่าปรับประมาณ สามหมื่น บาทครับ
ค่ะ
ครับก็ต้องกวดขันกันหน่อยนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าที่ผ่านมานี่ก็มีถนนหลายสายนะครับที่ไป
ครับ
ค่ะ
ประลองความเร็วกันแถวบ้านผมวิภาวดีนี่ดึกๆออกมาแข่งกันนี่ก็เสียงนี่ดังเลยนะครับก็สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ใช้เส้นทางด้วยครับเพราะว่าการที่เราจะขับรถแล้วมีคนมาแข่งกันแบบนี้คือการขับรถเองก็ต้องระมัดระวังกัน
อืม
ครับ
เป็นพิเศษนะครับ
ค่ะก็ฝากเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องแล้วก็ปราบปรามด้วยเพราะว่าประชาชนนักท่องเที่ยวนี่ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบชาวบ้านก็นอนไม่ได้นักท่องเที่ยวเขาจะมาก็กลัวนะคะเสื่อมเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเราด้วยค่ะ
ครับ